อิเคสึคาไน เป็นภาษาญี่ปุ่นที่เป็นคำศัพท์ยาก แล้วมันก็ยังมีความหมายซ้ำซ้อนกับอีกคำหนึ่งคือคิไล แล้วเราจะแปลแยกกันได้อย่างไร พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 129 ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแบบเป็นคลิปแห้งอีกตามเคยนะครับ ก็สวัสดีทั้งคนที่ชมแบบพรีเมียมแล้วก็ชมคนที่ชมแบบย้อนหลังนะครับ ก็คือตกลงสัญญากันไว้แล้วว่าจะมาทุกวันพฤหัส ถ้าวันไหนไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์สด ถ้าวันไหนไลฟ์สดไม่ได้ก็จะทำเป็นคลิปนะครับ แต่น่าเสียใจเนี่ยหนึ่งว่าอาทิตย์ที่แล้วทำเป็นคลิปนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ กรุณาย้อนหลังกลับไปดูด้วยนะครับ คราวนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็จั่วหัวไว้แล้วว่าเป็นเรื่องของคำว่าคิไลกับอิเคสึคาไนนะครับซึ่งความหมายเดียวกันแปลยังไงไม่ซ้ำ แต่จะบอกว่าความหมายเดียวกันคำว่าอิเคสึคาไนจริงๆแล้วคำนี้ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนจนกระทั่งได้มาแปลหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็คืออยู่ในมือผมในหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องระเบิดหรือบักคุดังนะครับของโกคัตสึฮิโร่นั่นเองนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีคำศัพท์นะครับที่ยกมาให้ดูกัน อย่างเช่นคำนี้ครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้นั่นเองก็คือมุคาชิคาระคิไลดัตตะอิเคสกานาคัตตะอันนี้คือประโยคที่จะต้องแปลนะครับ แล้วก็คำว่ามุคาชิเนี่ยนะครับ ก็คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ายูเนนชิโตมุคาชิก็คือถ้าเกิน10ปีไปแล้วก็ถือว่าเป็นมุคาชินะครับ แต่ภาษาไทยเราชอบแปลมุคาชิว่าโบราณ โบราณกาลหรือถ้ามันเป็นนิทานอย่างเงี้ยก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่ามุคาชิมุคาชิซึ่งก็จะแปลกันว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คนไทยเราจึงมีความรู้สึกกับคำว่ามุคาชิว่ามันเป็นเรื่องเก่ามากๆในขณะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบางทีพอบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10ปีก่อนเราก็เรียกมุคาชินะครับบางทีก็ไปพูดกับเด็กวัยรุ่นว่ามุคาชิเป็นยังไงนะครับโอ้ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็โอ้โห เด็กวัยรุ่นจะมีมุคาชิได้ยังไงนะครับแต่ว่านั่นคือภาษาญี่ปุ่นครับคำว่ามุคาชินี่ประมาณ10ปีก็ถือว่าเป็นมุคาชิได้แล้วครับ แล้วก็คำว่าอิเคสคาไนอิเคสคาไนอันนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่ผมก็เพิ่งเจอในการแปลครั้งนี้นะครับไปเปิดดิกดูแล้วคำว่าอิเคสคาไนก็แปลว่า ไอเตโนไทโดกะอิยาราชิคุเตะคิไลดะก็คือรู้สึกกับท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีรู้สึกอิยาราชินะครับแล้วก็คิไลก็คือเกลียดเพราะฉะนั้นคำว่าอิเคสกาไนก็แปลว่าเกลียดนั่นเองไม่ชอบ เพราะฉะนั้น พอเจอคำนี้แล้วมุคาชิคาระคิไลดัตตะอิเคสคานาคัตตะ นะครับก็เหมือนกับพูดซ้ำใช่ไหมครับ ก็คือเกลียดมาแต่โบราณ เพราะผมบอกแล้วว่าไม่ควรใช้คำว่าโบราณนะครับแต่ว่าอันนี้แปลตรงตัวเกลียดมาแต่โบราณเกลียด นี่คือคำแปลตรงๆซึ่งการแปลอย่างนี้ คนอ่านที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยก็ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับหรือว่าจะแปลคำว่าเกลียดเนี่ยเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่ชอบก็เกลียดมาแต่โบราณไม่ชอบ ก็ พอไปไหวนะครับหรือว่า โบราณก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมฮะเพราะมันไม่ได้โบราณขนาดนั้นก็คือ เกลียดมาตั้งนานแล้วไม่ชอบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเกลียดมานานแล้วหรือว่าในเมื่อมันคำซ้ำกันคำว่าคีไลก็แปลว่าเกลียดอิเคสคานาคัตตะก็แปลว่าเกลียดก็ตัดไปเลยรวบเป็นคำเดียวแปลว่าเกลียดมานานแล้วก็ได้นะครับก็คือจริงๆแล้ว การแปลเนี่ย ทุกคนมีสำนวนของตัวเองแล้วก็เลือกที่จะตัดเลือกที่จะรวบ เลือกที่จะใช้คำที่แตกต่างก็คืออยู่ที่คนแปล คราวนี้สำนวนของผมล่ะครับเป็นยังไงคำว่ามุคาชิคาระคิไลดัตตะอิเคสกานาคัตตะ จะแปลว่าอย่างไรดีนะครับอันนี้คือจะเรียกว่าคำเฉลยก็ไม่ถูกต้องคือ คำ ประโยคที่ผมแปลลงในหนังสือนั่นเองนะครับประโยคที่ผมแปลในหนังสือก็อาจจะต้องมีคำมาช่วยเสริมนะครับเพราะว่าอยู่ๆบอกว่า เกลียด มานานแล้ว ก็ไม่รู้เกลียดใครใครเกลียดนะครับภาษาญี่ปุ่น มันมี ประโยคหน้าข้างหน้าเนี่ยช่วยบอกว่าใครเป็นใครนะครับแต่บางทีประโยคมันอยู่นานมาก แล้วก็อยู่ๆก็โผล่ประโยคนี้มา เวลาแปลก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาประธานเอากรรมเข้ามาใส่นะครับ ประโยคนี้จะเห็นได้ว่ามีแต่กริยานะครับ เป็นกริยาวลีทั้งสองประโยคเลย แต่ว่าภาษาไทยเราก็ควรจะต้องทำให้มันเป็นประโยคสมบูรณ์หน่อย ก็คือเอาประธานกับเอากรรมเข้ามาใส่ ในกรณีนี้ก็ประธานก็คือคุณสุรุกุ สุรุกุนี่เป็น ตำรวจเหมือนกันนะครับ แล้วคนที่เขาเกลียดนี่ก็ตำรวจเหมือนกัน สุรุกุนี่เป็นหัวหน้าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเขาเกลียดผู้ชายคนหนึ่งที่ มีรุ่นพี่ที่เขา รักเนี่ยนะครับสุรุกุก็รัก แล้วผู้ชายคนนี้ก็คือจริงๆจะเรียกว่าพระเอก เรื่องนี้พระเอกเยอะมากนะครับ หนึ่งในพระเอกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ รักรุ่นพี่ คนที่เป็นปัญหานะครับ เหมือนกัน แต่ว่าสุรุกุก็ยังเกลียดผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเหมือนรุ่นพี่จะรักไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับหรือโทโดโรกิเนี่ยมากกว่านั่นเอง เขาก็เลยใช้คำว่ามุคาชิคาระคิไลดัตตะ นะครับอิเคสกานากตะ ก็เลย แปลว่าสุรุกุเกลียดผู้ชายคนนี้มาแต่ไหนแต่ไร แล้วคำว่าเกลียดอีกคำหนึ่งก็เลยต้องไปหาคำนะครับ จะบอกว่าไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไปหา คำนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คลังคำของแต่ละคนแล้วล่ะครับ ว่าได้อ่านหนังสือได้หาคำอะไรต่อมีอะไรนะครับ เก็บไว้ติดตัวมากแค่ไหน ผมกรณีนี้ผมใช้คำว่า ศรศิลป์ไม่กินกันนะครับ หลายคนก็คงรู้ว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้ศรศิลป์ไม่กินกันเนี่ยเป็น สำนวนที่มาจาก เรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็คือพระราม ละขับไล่สีดาที่ตั้งท้องอยู่ ออกไปจากเมืองนะครับสีดาก็ไปอยู่กับฤาษีแล้วก็มีลูก พอลูกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ พ่อก็ไม่รู้ว่าใครเป็นลูก มาเจอกันต่างคนต่างแผงศร แล้วก็ปรากฏว่าศรที่แผงออกไป กลายเป็นดอกไม้นะครับให้ลูก ลูกก็แผงศรออกไปก็กลายเป็นดอกไม้บูชาพ่ออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคำนั้นนะครับ พอ แผลงไปแล้ว ปัจจุบันนี้เอามาใช้ในลักษณะว่าถ้าคนไหนเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้จักกันเลยแต่รู้สึกว่าไม่ชอบหน้าชอบตากัน เราเรียกว่าศรศิลป์ไม่กินกัน ก็คือเกลียด กับท่าทีเกลียดกับบรรยากาศของ ของคนคนนี้นะครับ ก็เลยเอามาแปลในครั้งนี้ว่าซุรุกุเกลียดผู้ชายคนนี้มาแต่ไหนแต่ไร สอนศิลป์ไม่กินกันนะครับคำว่ามุคาชิคละก็ใช้คำว่ามาแต่ไหนแต่ไร นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นว่ามุคาชิปุ๊บก็ต้องมาแต่ไหนแต่ไรทุกครั้งนะครับ ผมก็บางครั้งก็ใช้คำว่านานแล้ว นานมากแล้วอะไรอย่างนี้ก็ด้วยนะครับ ก็ใช้ทุกแบบให้มันเข้ากับประโยคนั้น ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นว่าคำคำนี้ต้องแปลอย่างนี้เสมอไปนะครับ นี่คือวิธีแปลของผมนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับ เป็นคลิปแห้ง วันนี้อัดคลิปมาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว เดี๋ยววัน ที่ วันพฤหัสนี้ก็จะเป็นวันก่อนกลับนะครับ แล้วก็เวลาญี่ปุ่นกับเวลาเมืองไทยก็ไม่ตรงกัน ก็เลยอัดเทปมาให้ก่อนนะครับ ก็แล้วก็อย่าลืมไปดู short นะครับ short ของผมก็จะเป็นเรื่อง เที่ยวญี่ปุ่น ค่อยๆไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตาม channel นี้นะครับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ